บทที่ 4222 เมื่ออันชงชิวได้ยินชื่อทหารรับจ้างวังมังกร ในใจก็รู้สึกขุ่นเคืองเป็นอย่างมาก เหตุผลก็เพราะว่าทหารรับจ้างวังมังกรเคยข่มขู่ตระกูลเย่มาก่อน และยังป่าวประกาศออกมาว่าจะทำลายสุสานตระกูลเย่ โดยเฉพาะหลุมฝังศพเย่ฉางอิงน้องเขยของเขาให้เป็นผุยผง อันชงชิวแตกต่างจากอันไคเฟิงน้องชายคนรอง เพราะในมุมมองของอันไคเฟิงเขาสนใจเฉพาะอันเฉิงฉีผู้เป็นพี่สาว และหลานชายของเขาเย่เฉินเท่านั้น โดยรวมแล้วเป็นเพราะอันไคเฟิงอายุน้อยกว่าพี่สาวเมื่ออันเฉิงฉีแต่งงานกับเย่ฉางอิง เขายังเรียนอยู่ในวิทยาลัยและไม่ค่อยได้เจอกับเย่ฉางอิง แต่อันชงชิวนั้นแตกต่างออกไปเขาอายุมากกว่าน้องสาวอันเฉิงฉีเพียง2 ปี ดังนั้นเขาจึงคลุกคลีมีสายสัมพันธ์กับเย่ฉางอิงมากพอสมควร ในส่วนลึกของหัวใจแล้วเขายังระลึกอยู่เสมอว่าเย่ฉางอิงเป็นน้องเขยของตัวเอง เนื่องด้วยเหตุนี้เองเมื่อได้ยินว่าทหารวังมังกรได้นำโลงศพไปให้ตระกูลเย่เพื่อแก้แค้นหนี้เลือดในคราวนั้น เขาได้พูดคุยปรึกษาเรื่องนี้กับอันไคเฟิงโดยหวังว่าอันไคเฟิงจะกดดันทหารวังมังกรในนามของตระกูลอัน เพื่อสนับสนุนตระกูลเย่อีกแรงแต่ในตอนนั้นอันไคเฟิงไม่เห็นด้วย เหตุผลที่เขาไม่เห็นด้วยนั้นไม่มีอะไรมาก นั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังและสนใจตระกูลเย่ ก่อนหน้านี้เย่จงชวนผู้อาวุโสของตระกูลเย่ได้พยายามที่จะสร้างสัมพันธ์เข้าหาอันไคเฟิงที่หอการค้าชั้นยอด แต่ในเวลานั้นอันไคเฟิงบอกเขาอย่างชัดเจนว่าตระกูลเย่ เขาจำได้เพียงเย่เฉินคนเดียวเท่านั้น คนอื่นเขาไม่สน เนื่องจากยังไม่พบเย่เฉินเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะช่วยสนับสนุนตระกูลเย่ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้อันไคเฟิงสำนึกผิดอยู่ครู่หนึ่ง เพราะเขานึกไม่ถึงว่าว่านโพจุนจะไปที่ภูเขาเย่หลิงเพื่อทำลายหลุมฝังศพพี่สาวและพี่เขยของตัวเอง ถือได้ว่าโชคดีที่ตระกูลเย่ตัดสินใจนำทรัพย์สินของตระกูลครึ่งหนึ่งออกไปเพื่อเคลียร์กับเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นแล้วหากหลุมศพพี่สาวของเขาถูกทำลาย อันไคเฟิงคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ในตลอดชีวิตนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นอันไคเฟิงก็รู้สึกผ่อนคลายและทัศนคติของเขาที่มีต่อตระกูลเย่ก็ดีขึ้น และเขายังบอกอันงอชิวว่าหากในอนาคตเวลาเหมาะสมเขาจะให้ความช่วยเหลือตระกูลเย่อย่างแน่นอน และในเวลานี้เมื่ออันชงชิวได้ยินชื่อทหารวังมังกรอีกครั้ง ในใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขยะแขยง เขาจึงพูดกับหลี่ย่าหลินว่า ถ้าทหารวังมังกรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆ นายอย่าปล่อยให้พวกมันหลุดมือไปง่ายๆนะ ถ้าตำรวจนิวยอร์กรับมือไม่ไหวฉันคิดว่านายควรรีบไปที่ CIA และกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติเพื่อความปลอดภัย ถ้ากระทรวงความมั่นคงแห่งชาติสามารถมาตรวจสอบในคดีนี้ด้วย ฉันคิดว่าพวกทหารวังมังกรต้องประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่แน่ หลี่ย่าหลินพูดอย่างจริงจัง ฉันก็วางแผนที่จะทำเช่นนั้นแหละ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอเพราะท้ายที่สุดสมาชิกของทหารวังมังกรที่ฉันตรวจสอบพบตอนนี้ที่นิวยอร์กมีเพียงซูรัวลี่เพียงคนเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลี่ย่าหลินก็พูดอีกครั้งว่าที่สำคัญยังมีบางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ อันชงชิวถามว่าอะไรเหรอ หลี่ย่าหลินกล่าวว่าอย่างที่นายพูดตอนนี้มันสมเหตุสมผลที่ทหารรับจ้างวังมังกรจะช่วยผู้อาวุโสเฟยยึดอำนาจเพื่อแลกกับค่าจ้างที่มหาศาล แต่พวกเขาไม่มีเหตุผลใดๆที่จะลักพาตัวเฟยห่าวหยางเว้นแต่จะมีคนอื่นลักพาตัวไป อันชงชิวถอนหายใจข้อนี้แหละคือโจทย์ปัญหาที่ฉันยังตีความไม่แตก ฉันรู้สึกเหมือนกำลังแก้สมการที่ซับซ้อนไม่ว่าจะมองมุมไหนมันก็ไม่ถูกต้อง ดูเหมือนว่าเงื่อนไขที่จำเป็นสำคัญบางอย่างขาดหายไป หลี่ย่าหลินพลันนึกอะไรบางอย่างได้และรีบพูดอ้อ นายจำที่ฉันบอกนายครั้งก่อนเกี่ยวกับนักร้องสาวคนสวยที่ชื่อกู่ชิวอี้ได้ไหม บทที่ 4223 จำได้อันชงชิวถามทำไมเหรอ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเธอหรือเปล่า หลี่ย่าหลินแตะริมฝีปากคิดจากนั้นจึงพูดอย่างจริงจังไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเธอโดยตรง แต่ซิกเซนส์ฉันบอกว่ามีบางอย่างเชื่อมโยงกัน แต่อันชงชิวยังไม่ได้บอกว่าคืนนี้กู่ชิวอี้เพิ่งมาส่งยาวิเศษให้พ่อตัวเองและช่วยชีวิตพ่อไว้ทัน เพียงแต่ถามว่าแล้วนายคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลี่ย่าหลินกล่าวว่าฉันไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะธรรมดาขนาดนั้น ขณะที่เขาพูดเขารีบเสริมว่านายลองคิดดูสิเมื่อฉันพิจารณาจากรูปการดูแล้ว วันที่เฟยห่าวหยางหายตัวไปเขาได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำการกุศลขึ้นในโรงแรมของเขาเอง และทุกอย่างถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนสำหรับกู่ชิวอี้แล้ว และเฟยห่าวหยางเองร้อยทั้งร้อยฉันคิดว่าเขาต้องการลักพาตัวกู่ชิวอี้เพื่อไปสนองความต้องการทางเพศที่ผิดปกติของเขาอย่างแน่นอน เขาคงจะมองว่ากู่ชิวอี้มาจากแดนไกลและอีกอย่างเธอได้เข้ามาในถ้ำเสือถิ่นฐานของตัวเองยังไงก็จะจัดการกู่ชิวอี้ให้ได้ ในความคิดของเฟยห่าวหยางคงจะมองว่าตระกูลเฟยแข็งแกร่งกว่าตระกูลกู่หลายเท่านัก นับประสาอะไรที่เธอตกหลุมพรางเข้ามาที่นี่ต่อให้กู่ชิวอี้อยู่จีน ตัวเขาก็สามารถลักพาตัวเธอได้ แต่เขาไม่รู้ตัวเองเลยว่าสิ่งที่เขาทำวันนั้นเจอตอเข้าเต็มๆสุดท้ายก็เป็นจุดจบและเป็นหลุมฝังศพของตัวเองด้วย นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะถามนายช่วยบอกหน่อยเถอะพ่อคุณ ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งกาจแค่ไหน เมื่ออันชงชิวได้ยินสิ่งนี้สีหน้าของเขาก็พลันหยุดนิ่งทันที หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าเหล่าหลี่ คุณรู้ไหมว่าสาวน้อยมหัศจรรย์กู่ชิวอี้คนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลอัน หลี่ย่าหลินโพล่งถามด้วยความแปลกใจทันทีว่า นายว่าอะไรนะ นายรู้จักเธอเป็นการส่วนตัวด้วยเหรอ แต่ฉันได้ตรวจสอบรายละเอียดของเธอแล้ว เธอเป็นเพียงลูกสาวคนเดียวของตระกูลกู่ ในเยนชิงอีกอย่างตระกูลกู่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวน้องเขยน้องสาวของนายก็จริง แต่ความแข็งแกร่งดูเหมือนจะไม่ถึงระดับครอบครัวน้องเขยของนายด้วยซ้ำ หากจะกล่าวตามตรงตระกูลระดับนี้ไม่อยู่ในสายตาของตระกูลอันด้วยซ้ำ ฉันพูดถูกไหม ทันทีที่เขากล่าวจบอันชงชิวก็พูดอย่างจริงจังทันทีว่า กู่ชิวอี้เป็นคู่มั่นหลานชายของฉัน อะไรนะ หลี่ย่าหลินถามด้วยความตกใจ จริงเหรอ นายหาหลานชายพบแล้วเหรอ เปล่า อันชงชิวกล่าว กู่ชิวอี้และหลานชายของฉันตอนยังเด็กน้องสาวของฉันได้ตัดสินใจมั่นหมายพวกเขาไว้ โอ้ เหรอ แลรักนิรันดร์กาล หลี่ย่าหลินพึมพำกับตัวเองและโพล่งออกมา แต่ฉันไม่เคยได้ยินนายคุยให้ฟังมาก่อนนี่ อันชงชิวพูดอย่างจริงจัง ฉันเองก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนี้เอง ความจริงแล้วเมื่อคืนนี้พ่อของฉันมีอาการทรุดหนักและในที่สุดหัวใจของเขาก็หยุดเต้น ถ้าไม่ใช่เพราะคุณกู่มาเยี่ยมและเธอได้ติดเม็ดยาวิเศษมาด้วย จากนั้นก็ยัดใส่ปากพ่อในที่สุดยาวิเศษเม็ดนั้นได้นำพ่อกลับมาจากประตูผีได้อย่างเหลือเชื่อ จะว่าไปแล้วพ่อของฉันช่างโชคดีอะไรเยี่ยงนี้ กู่ชิวอี้มาได้ทันเวลาพอดี เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่ย่าหลินที่ปลายสายยิ่งตกตะลึงตาเหลือกแทบตกเก้าอี้ และเขาก็เงียบไปนานพอสมควร หลังจากเรียกสติคืนมาได้เขาก็สาปแช่งตัวเองทันที แม่ง เชี่ย คืนนี้กูเป็นอะไรไปวะเนี่ย หลังจากด่าตัวเองแล้วเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เอ่ยปากพูดว่า บอกนายตามตรง คืนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนงี่เง่า ทำไมสิ่งแปลกๆทั้งหมดจึงเกิดขึ้นในคืนนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องตระกูลเฟยเอย ไม่ต้องพูดถึงว่าพ่อของนายที่ป่วยหนักจนหัวใจหยุดเต้น นั่นก็เทียบเท่าว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่สิ่งนี้สิที่ทำให้ฉันอึ้งกว่าเดิมอีก จู่ๆกู่ชิวอี้ก็บินมาหลายพันไมล์จากชายฝั่งตะวันออกมายังชายฝั่งตะวันตกเพื่อส่งยาวิเศษ เธอได้รับข่าวลือล่วงหน้ามาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเธอเป็นศาสดาพยากรณ์ถึงสามารถตรัสรู้ล่วงหน้าได้ นี่ อันชงชิวขมวดคิ้วทันทีและพูดว่า ไม่น่าเป็นไปได้ เธอเพียงบอกว่าบังเอิญมาเยี่ยมผู้อาวุโส และเธอยังบอกว่าเป็นคู่มั่นหลานชายของฉันครั้งนี้เธอมาทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกา จึงใช้โอกาสนี้มาเยี่ยมเยียนและบังเอิญมาเจอพ่อที่ป่วยหนัก เธอก็เลย เมื่อกล่าวถึงตรงนี้อันชงชิวก็หยุดกระทันหันสีหน้าของเขาดูงุนงงมาก แม้ว่าหลี่ย่าหลินจะมองไม่เห็นการแสดงออกของอันชงชิว แต่เขาสามารถเดาความคิดทั่วไปออกได้ ดังนั้นเขาจึงเอ่ยถาม นายคิดจริงๆเหรอว่ากู่ชิวอี้ไม่รู้อะไรเลย เธอสามารถบินชั่วข้ามคืนมาในช่วงจังหวะเวลาวิกฤตชีวิตของผู้อาวุโส เพื่อมาเยี่ยม ถามจริงๆปกติคนมาเยี่ยมเยียนกัน อย่างน้อยเขาจะต้องพักค้างคืนถูกต้องไหม นายคิดว่ามันไร้สาระหรือเปล่า บินมากระทันหันจากนั้นก็บินกลับ อันชงชิวพึมพำ ฟังสิ่งที่นายพูดมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติจริงๆ อันชงชิวกล่าวเสริมว่า แปลกมันแปลกจริงๆ รวมไปถึงข่าวที่พ่อของฉันป่วยหนักไม่เคยถูกเปิดเผยต่อโลกภายนอก และไม่มีใครรู้เรื่องพ่อของฉันยกเว้นนาย มันจะเป็นไปได้อย่างไรเธอรู้เรื่องว่าพ่อของฉันป่วยหนักเหรอ หลี่ย่าหลินถามอีกทีว่า แล้วกู่ชิวอี้มาถึงเมื่อไหร่ อันชงชิวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า อาจจะช้ากว่าฉัน10หรือ20นาทีประมาณนั้น และฉันจำไม่ได้แน่ชัด หลี่ย่าหลินแตะริมฝีปากครุ่นคิดและพูดว่า นี่มันบ้าไปแล้ว เมื่อนายออกจากนิวยอร์กปุ๊บและเธอก็ตามนายออกจากนิวยอร์กปั๊บ โดยรวมแล้วบวกลบเวลาทั้งหมดห่างกันเพียง10-20 นาทีเท่านั้น ในกรณีนี้มันมีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะบอกว่ามันเป็นความบังเอิญมาเจอผู้อาวุโสป่วยก็เลยให้ยาวิเศษช่วยชีวิต